อ่ะครับ ก็สวัสดีไปยังทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงรอบวันที่ผ่านมานะครับ จะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกัน เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับไปกันเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูก และขาย Steam Wallet ในโซนไทย สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน description ครับผม ข่าวแรกครับนี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมเก่าที่จะเอามาขายใหม่บน PC อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ Scarface The World is Yours เกม Open World จากหนังดัง จะกลับมาขายบน PC อีกครั้งเร็วๆนี้ครับผม ตอนนี้ทาง EC Digital Entertainment ผู้จัดจำหน่ายเกมจากทางฮ่องกงประกาศเตรียมนำเกม Scarface The World is Yours เกม Action Open World จากหนังดังที่พัฒนาโดย Radical Entertainment ของปี 2006 กลับมาวางขายอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ทีมงานหลังบ้านก็กำลังจัดการเรื่องของการ Optimize ให้ดีที่สุดก่อนที่จะนำกลับมาวางขายในเร็วๆนี้ ซึ่งถ้าคาดเดาก็น่าจะเป็นปี 2026 นะครับ เพราะครบรอบ 20 ปีของเกมพอดี โดยตัวเกมที่วางขายนี้จะมีการปรับปรุงเพิ่มการอัปเกรดกราฟิกแบบ HD โดยใช้ AI ในการช่วยปรับภาพ โดยที่ยังคงประสบการณ์ในการเล่นแบบเก่าเอาไว้ให้ได้มากที่สุด แต่หากผู้เล่นอยากได้ภาพแบบเก่าก็สามารถเลือกปรับได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วน Scarface The World is Yours เป็นเกมที่มีเนื้อหาแบบ What If ที่ถ้าหากโทนี่มอนตาน่าไม่ได้เสียชีวิตในตอนท้ายของหนังที่ถูกศัตรูของเขาจัดการ ซึ่งเขาจะได้กลับมายึดครองอำนาจ และทุกสิ่งที่เคยเสียไปอีกครั้งในไมอามี่กลับมาเป็นของตัวเองนะครับผม ซึ่งเหตุการณ์นั้นจะอยู่ในหนังชื่อว่า Scarface เป็นหนังยุค 80 ผมก็เคยได้ดูนะถือว่าสนุกดีครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยดูก็อาจต้องไปดูหนังสักรอบ เพื่อให้เข้าใจตัวเกมนะครับผมสำหรับเวอร์ชัน PC นี้จะวางขายในหน้าร้านค้าบน Steam และ Epic Game Store โดยจะมีการยืนยันว่าจะวางขายในวันไหน ก็จะมีประกาศในเร็วๆนี้นะครับผมหนึ่งเกมจากหนังดังนะครับ ที่ผมว่าคนน่าจะหลงลืมไปละ เพราะว่าการมาของ GTA มันกลบกระแสจริงๆครับ จริงๆไอเกม Scarface สมัย Play 2นี่ก็ Feeling GTA นะ แต่มันเป็น GTA เวอร์ชันมาเฟีย ซึ่งก็อยากให้ลองกันนะครับผม เห็นว่าสมัยนั้นเกมดีด้วยแค่ว่าคนไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่ ก็รอติดตามกันได้นะครับ ส่วนที่มีข่าวคราวยังไงทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปนี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกม MOBA ที่จะกลับมาเปิดใหม่ แฟนๆ ก็วอร์มนิ้วรอกดปุ่ม T ได้เลยนะครับ กับ Hero of Newerth Reborn กำเนิดใหม่ฮอนนะครับ เกม MOBA ในตำนานจะเปิดให้เล่นฟรี 11 พฤศจิกายนนี้ครับ ทาง Concord Studio ประกาศอย่างเป็นทางการว่า Hero of Newerth Reborn หรือว่ากำเนิดใหม่ของฮอน เกม MOBA ระดับตำนานขวัญใจชาวเกมร้านเน็ต ที่เคยปิดให้บริการไปตอนปี 2022กำลังจะเปิด Open Beta ให้เล่นฟรีในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้ โดยตัว HoN Reborn นี้จะพัฒนาโดย Engine ใหม่ที่เป็นการยกระดับกราฟิกเสียงประกอบ UI และประสิทธิภาพของเกมให้ดีขึ้นกว่าเดิม พร้อมด้วยเซิร์ฟเวอร์แบบ 100 tick และผู้พัฒนาเกมเวอร์ชัน Reborn ก็คือ Concord Studio ซึ่งก็เป็นอดีตทีมงาน S2 Game ที่เคยสร้างเกม HoN ชุดเดิมในตอนนั้นนะครับ ก็วอร์มนิ้วรอกันได้นะครับผม ปุ่ม T ปุ่มเปิดไมค์ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะใช้งานได้กับทีมเดียวกันก็ตามโหแล้วก็ฮีโร่ต่างๆ ก็น่าจะมาครบหมดเลยนะที่ผมเคยเล่นสมัยก่อนนะ Emerald Warden เอย Predator เอย Pandemonium เอย Gemini เอย Artillery อะไรพวกนี้เอย Forsaken Archer เอยพวกนี้โอ้พวกฮีโร่ในตอนนั้นนี่โหผมจำแทบไม่ลืมเลยนี่ ก็รอกันได้นะครับผมสำหรับ HoN Reborn นะครับ 11 พฤศจิกาได้เล่นแน่นอนนะครับผมใครที่เห็นยังไงกับเกม HoN ก็คอมเมนต์มากันได้นะ ส่วนถ้ามีข่าวๆยังไงทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมที่มีดราม่าแต่มันก็ดูไม่ค่อยส่งผลกับเกมเท่าไหร่นะครับ กับ Pocket Pair มองว่ากระแสเกลียดชังที่มีต่อ Palworld ก็แค่ไว้เรียกยอดวิวฉ่ำๆและไม่ส่งผลกระทบต่อเกมนะครับถึงแม้ตัวเกมเนี่ยจะได้รับความนิยมขั้นสุดจนทำยอดขายทะลุ 25 ล้านชุด จนถึงปัจจุบันนะครับ แต่เกม Palworld เกม Co-op เอาตัวรอดและสะสมมอนสเตอร์จาก Pocket Pair ถือว่าเป็นหนึ่งในเกมที่โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากทั้งนักพัฒนาเกมอื่นๆ และก็ชาวเกม แต่สำหรับ Pocket Pair แล้วพวกเขามองว่าเสียงวิจารณ์แง่ลบเหล่านั้น ไม่มีผลกระทบใดๆ กับความสำเร็จของเกม เป็นเพียงแค่การหิวแสงเรียกยอดวิวเท่านั้น โดยคุณจอห์นบัคเล่หรือว่า codename บักกี้นะครับผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารและจัดจำหน่ายของ Pocket Pair ออกมาพูดถึงเรื่องนี้บน Twitter ส่วนตัวเป็นการตอบกลับแฟนเกมรายหนึ่งที่บอกว่าความเกลียดชังที่มีต่อ Palworld เป็นแค่การเสแสร้งทำตามกระแสมากกว่าที่จะเป็นความรู้สึกจริงๆ คุณบักกี้กล่าวไว้นะครับว่าชีวิตของผมคือ Palworld ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ คุณจะเห็นคนบ่นก่นด่าเกี่ยวกับ Palworld แค่บน Twitter กับ Bluesky เท่านั้นแหละ เพราะมันจะทำยอดทะลุ 500,000 วิวได้ง่ายๆ นั่นเป็นเหตุผลที่มีคนเอา Palworld มาเป็นหัวข้อบ่นหาแสงไปเรื่อยๆ แค่นั้นเอง แต่ก็ไม่ได้มีผลกระทบใดๆกับเกมหรือชุมชนเลยแม้แต่น้อยรวมถึงคุณบักกี้ก็ยังพูดถึงบทวิจารณ์ของ Palworld บน Steam ที่ได้รับแบบแง่บวกเป็นอย่างมาก โดยมีผู้เล่น 94% จาก 335,000 บทวิจารณ์ ให้เกมนี้เป็นแง่บวก พร้อมกล่าวว่า พวกเรายังไปได้สวยอยู่นะ รวมถึงทางสื่อ GamesRadar ก็ให้ความเห็นว่าไม่มีใครรู้ว่า Palworld จะประสบความสำเร็จไปได้ถึงจุดไหน แต่ก็พอพูดได้ว่าแม้แต่ข่าวแง่ลบก็อาจเป็นข่าวดีได้เหมือนกัน เพราะมันทำให้เกมเป็นที่พูดถึงกันมากขึ้นนั่นเอง และก็การที่ Pokémon Company แล้วก็ Nintendo ยื่นฟ้องร้องต่อ Pocket Pair ในข้อหาละเมิดสิทธิบัตรหลายรายการ ก็ส่งผลทำให้ผู้คนจำนวนมาก หันมาสนใจ Palworld กันมากขึ้น และถึงจะมีความวุ่นวายทางกฎหมาย แต่ก็ดูเหมือนว่าผู้เล่นจำนวนไม่น้อย ยังคงชอบเสน่ห์ของเกมเอาชีวิตรอดเกมนี้อยู่ดีนะครับถือว่าเกม Palworld เป็นเกมที่มีกระแสดีมากนะ ถึงแม้ว่าจะมีคดีความที่ยังไม่สิ้นสุด และไม่รู้จะจบตอนไหนด้วย ก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะครับ นี่ขนาดโปเกมอนมีภาค Legend ZA แต่ว่ากระแสดราม่าก็หนักมากนะ จนเห็นคนเขาแซวกันว่า Digimon Story Time Stranger สนุกกว่าก็มีเผลอๆนะบางทีอ่ะ Digimon World Play 1 สนุกกว่าโปเกมอน ZA ด้วยซ้ำผมพูดแรงไปหรือเปล่านี้ผมก็ขอโทษแฟนโปเกมอนด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนใครคิดเห็นยังไงกับเกม Palworld ก็คอมเมนต์มากันได้นะครับ ส่วนที่มีข่าวคราวยังไงทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตนะครับ ต่อไปนี้ก็เป็นข่าวน่าเศร้านะครับผมเกี่ยวกับเกมมือถือที่ต้องปิดตัวลงนะครับ กับ EA ประกาศเตรียมยุติให้บริการ The Sims Mobile ตั้งแต่วันที่ 20 มกราคม 2026 เป็นต้นไปครับ ตอนนี้ EA ประกาศเตรียมยุติให้บริการ The Sims Mobile หรือ เกมจำลองการใช้ชีวิตเวอร์ชันมือถือในวันที่ 20 มกราคม 2026 หลังจากเปิดให้บริการมานานถึง 8 ปี ตั้งแต่เดือนมีนาคม 2018 โดยอัปเดตล่าสุดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ คืออัปเดตสุดท้ายของเกม และตัวเกมจะโดนถอดออกจากร้านค้าต่างๆ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปด้วยการที่เป็นเกมออนไลน์นะครับ ที่ต้องเก็บข้อมูลไว้บนเซิร์ฟเวอร์ นั่นหมายความว่าหลังจากนี้อีก 3 เดือน The Sims Mobile จะเล่นไม่ได้อีกต่อไป และนับตั้งแต่วันนี้ผู้เล่นจะใช้เงินจริงซื้อของในเกมไม่ได้อีกแล้ว แต่จะใช้สกุลเงินในเกมซื้อของได้ตามปกติ และผู้เล่นจะมีพลังงานใช้แบบไม่จำกัด ที่จะช่วยทำกิจกรรมต่างๆ ในเกมได้ง่ายและเพลิดเพลินมากขึ้น เพื่อทิ้งทวนช่วงเวลาสุดท้ายของเกมได้อย่างเต็มที่ รวมถึงจะปลดล็อกไอเทมทั้งหมดในโหมดสร้างบ้านและโหมดสร้างตัวละคร ในวันที่ 6 มกราคม 2026 ที่ทำให้ผู้เล่นสามารถตกแต่งบ้านและปรับแต่งตัวละครซิมได้อย่างอิสระ ในช่วง 2 สัปดาห์สุดท้าย ก่อนที่เกมจะปิดตัวลงอย่างถาวรนะครับ ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายครับ ที่เกมนี้ปิดตัวไป เพราะว่าผมว่าหลายคนก็คงได้เล่นกันนะ The Sims Mobile เนี่ยเพราะเปิดมานานแล้วด้วยอ๋อแล้วก็อันนี้ขอแจ้งกับทุกคนก่อนนะครับว่า The Sims Mobile กับ The Sims Free Play คนละตัวกันนะครับ The Sims Free Play ตอนนี้จะเปิดให้บริการเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดเกมนี้ปิดไปก็ไปเล่นภาค Free Play กันได้นะครับ หรือถ้าใครเล่นฝั่ง PC ก็ยังเล่นบน Steam และก็ EA App ได้เหมือนเดิมนะครับผม แฟนเกม Sims คิดเห็นไงก็คอมเมนต์มากันได้นะครับ ส่วนที่มีข่าวคราวไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ แถมอีกข่าวหนึ่งของทาง EA ก็แล้วกันนะครับ เกี่ยวกับเกมฟรีที่จะเปิดให้เล่นเร็วๆนี้นะครับ กับ Battlefield 6 เตรียมอัปเดตเพิ่มโหมด Battle Royale แบบเล่นฟรี ในวันที่ 28 ตุลาคมนี้ครับ จากรายงานของ Battlefield Intel นะครับระบุว่า Battlefield 6 ภาคล่าสุดของซีรีส์เกม FPS แบบ Multiplayer ในสนามรบขนาดใหญ่ของ EA และก็ DICE จะอัปเดตเพิ่มโหมด Battle Royale แบบ Free to Play เข้ามาในวันที่ 28 ตุลาคมนี้ โดยโหมดนี้จะสามารถเล่นได้ทั้ง Solo Duo Trio และก็ Squad ที่เป็นการเอาชีวิตรอดในสนามรบให้เหลือเป็นคนสุดท้าย หรือทีมสุดท้าย เช่นเดียวกับโหมด Battle Royale ของเกมอื่นๆ ส่วนอีกโหมดที่เพิ่มมาพร้อมกันก็คือ Gauntlet Mode ที่ให้ผู้เล่นทำภารกิจหลายด่าน แต่ละรอบทีมที่ทำผลงานได้แย่สุด จะโดนคัดออกไปจนเหลือเพียงทีมสุดท้ายเท่านั้น ซึ่งก็เป็นโหมดที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเอาแล้วก็โหมด Battle Royale นี้เล่นฟรีนะครับผมไม่ต้องมีเกมหลักก็เข้าเล่นได้นะครับ อันนี้จะไม่เหมือนกับ Firestorm ของ Battlefield 5 นะที่ว่าต้องมีตัวเกมก่อนถึงจะเข้าเล่นได้นะครับ ถือว่าเป็นการประกาศแบบค่อนข้างเร่งด่วนเลยนะ แล้วก็เกมจะเปิดให้เล่นฟรีช่วงปลายเดือนตุลาคม ซึ่งตัวผมน่าจะได้ลองเล่นนะ เพราะว่าตอนที่ผมเล่น beta ตอนนั้นเกมมันเล่นได้ ถ้า beta เล่นได้ยังไง Battle Royale ก็ต้องเล่นได้สินะ เกมมันไม่ควรกินสเปคอะไรมากขนาดนั้นหรอกมั้งนะแฟน Battlefield คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มากันได้นะครับ ส่วนที่มีข่าวคราวยังไงทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ก็แล้วกันครับ อันนี้จะเป็นข่าวทั้งข่าวเกม และก็ข่าวสมัครงานไปในตัวด้วยนะครับเผื่อใครสนใจนะครับวันนี้กับ Nintendo ประเทศไทยประกาศรับสมัครงานตำแหน่งผู้ประสานงานด้าน Localization เงินเดือนหลักแสนบาทครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการประกาศเปิดสาขา Nintendo ในไทยไปแล้วนะครับผม ซึ่งผมเคยทำข่าวไปก่อนหน้านะ ตอนนี้ Nintendo สาขาประเทศไทย ได้เปิดรับสมัครงานตำแหน่ง Localization Coordinator หรือผู้ประสานงานการแปล และปรับเนื้อหาที่สามารถสื่อสารภาษาญี่ปุ่นได้ในตัวเว็บไซต์ JobsDB โดยคุณสมบัติและหน้าที่ก็ถือว่าค่อนข้างโหดเลยนะครับ ซึ่งก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ด้านคุณสมบัติก็จะมีวุฒิปริญญาตรีสาขาใดก็ได้ สามารถสื่อสารภาษาญี่ปุ่นในระดับธุรกิจได้ ซึ่งในที่นี้ก็คือ JLPT N1 นะครับ ย้ำว่าต้อง N1 เท่านั้นนะ สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษในระดับธุรกิจได้ ก็คือต้องได้TOEIC 750 คะแนนหรือเทียบเท่า มีประสบการณ์ในสายงาน localization จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับวิดีโอเกมญี่ปุ่น วัฒนธรรมเกมและอนิเมะหรือว่า pop culture ของญี่ปุ่นนะฮะ หน้าที่ความรับผิดชอบหลักนะครับ ก็จะมีการสื่อสารโดยตรงกับพนักงานชาวญี่ปุ่น ด้วยภาษาญี่ปุ่น แปลเนื้อหาในเกมโดยหลักก็คือแปลจากอังกฤษเป็นไทย และจากญี่ปุ่นเป็นไทยตามความจำเป็น รับประกันความถูกต้องและคุณภาพของคำแปลขั้นสูง ด้วยการทำความเข้าใจและเจตนาของผู้สร้างและบริบทของตัวเกม สื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพกับ project manager ชาวญี่ปุ่น และสำนักงานใหญ่ โดยใช้ภาษาญี่ปุ่นดำเนินงาน localization ตามคำสั่งจากสำนักงานใหญ่ อัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับคำศัพท์เฉพาะในเกม หรือว่า game terminology ประเภทเกมหรือว่า genre ความแตกต่างทางวัฒนธรรม หรือว่า cultural nuance อย่างสม่ำเสมอ เพื่อปรับปรุงคุณภาพการแปล และก็บริหารจัดการงาน localization กับบริษัทภายนอกนะครับ ขอบเขตของงานก็ถือว่าเยอะมากนะ แต่ก็แลกกับการได้รายได้ที่สูงพอสมควรเลยเหมือนกันนะครับอันนี้ที่จากการประกาศรับสมัครงานตำแหน่งนี้ แล้วก็น่าจะคาดหวังว่าจะได้เห็นเกมของ Nintendo ที่จะมีการ localization เป็นภาษาไทยมากขึ้นในอนาคตนะครับผม แต่ก็ต้องย้ำนะครับว่าคนที่จะสมัครงานเนี่ยคุณสมบัติต้องครบนะครับ เพราะไม่ใช่ว่าได้ภาษาญี่ปุ่น N1 เท่านั้น คุณต้องเก่งภาษาอังกฤษระดับ TOEIC 750 รวมถึงมีความรู้เกี่ยวกับ Pop Culture ของญี่ปุ่นเป็นอย่างดีด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจที่จะสมัครงานนะครับผม เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์สมัครงานไว้ให้ในคอมเมนต์ปักหมุดนะครับและก็รับสมัครงานไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับฉะนั้นแล้วขอคนที่มีคุณสมบัติพร้อมและสนใจงานนี้ไปสมัครงานนะครับผมซึ่งถ้าใครสนใจก็ไปสมัครงานกันได้นะครับในส่วนนี้นะก็เป็นที่น่าสนใจครับที่เราจะได้เห็นเกมไทยที่จะอยู่ในเกมของฝั่ง Nintendo เพราะหลายคนก็เรียกร้องกันมานานเหลือเกินว่าเฮ้ยเกมนินมีภาษาไทยบ้างสิที่ผ่านมาเกม Nintendo ไม่เคยมีภาษาไทยเลยนะครับและเราก็หวังว่าจะได้เห็นภาษาไทยในเกม Nintendo มากขึ้นตั้งแต่ปี 2026 เป็นต้นไป เพื่อให้ผู้เล่นไทยได้เล่นเกมกันแบบเข้าใจมากยิ่งขึ้นและก็ดึงดูดผู้เล่นจากไทยให้มากขึ้นไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ฝากเอาไว้ก็แล้วกันนะครับส่วนที่มีข่าวคราวยังไงทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับและผิดพลาดตรงประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างของทางช่องผมครับและก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับ50 บาทต่อเดือนพร้อมสิทธิพิเศษมากมายและก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจกันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับไปแล้วครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับ